สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแอดมินชัย วันนี้ผมอยู่กับเดทแรกกับจุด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 และนี่ก็คือ Asics Glideride นะครับ วันนี้ผมไปวิ่งครั้งแรกมาแล้วกับคู่นี้นะครับ สิบ กิโลนะครับ เออ ความรู้สึกแม่งดีว่ะ คือจุดเด่นของคู่นี้เนี่ยครับ ก็คือไอตัวพื้น Glide Sole นะครับ ที่เขาทาง Asics นะครับเขาเคลมว่าคู่นี้เนี่ย จะวิ่งได้ไกลและทำความเร็วได้ดีโดยใช้แรงวิ่งน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่นี้วันนี้ผมไปวิ่งมา สิบ กิโลนะครับ วิ่งทั้งช้าแล้วก็มีจังหวะที่ทำ speed ด้วยนะครับ เออ จังหวะที่วิ่งช้าเนี่ย มันก็วิ่งสบายจริงๆนะครับ วิ่ง สิบ กิโล แรงกระแทก support แรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่รู้สึกช้ำฝ่าเท้าอะไรเลยนะครับ แล้วผมว่าว่าผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเอาไประยะที่ไกลมากกว่านี้เนี่ยก็ ยี่สิบ กิโลสบายๆ ผมว่า half half สบาย มาราธอนผมว่าไปได้เลยนะครับ และจังหวะที่ผมทำความเร็วนะครับ จังหวะเร่งความเร็วลงมาที่ pace สี่จากที่ผมหยุดเดินเลยนะ แล้วก็ลอง speed เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมา pace สี่ต้นๆ เฮ้ย มันใช้แรงในการลงไป pace สี่น้อยมากๆครับ น้อยกว่าหลายๆคู่ที่ผมเคยใช้มาเลยครับ แล้วก็จังหวะการรักษาความเร็วไว้ที่ pace สี่ต้นๆเนี่ย มันก็ค่อนข้าง smooth รอบขามันค่อนข้างดี ไม่ได้มีอะไรติดขัดอะไรเลยครับ และที่สำคัญก็คือ การที่จะรักษาความเร็วระดับความเร็วไว้ระดับนั้นเนี่ย เฮ้ย มันก็ขึ้นอยู่กับ ร่างกายของแต่ละคนนะว่า เฮ้ย มันเราเราอยู่ที่ pace นั้นได้นานขนาดไหน แต่สำหรับผมอยู่ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แล้วรู้สึกว่าการทำความเร็วขึ้นไป pace สี่การรักษาความเร็วไว้ในช่วงย่านความเร็วจริงๆ มันทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ในการวิ่งครั้งแรกแล้วก็รู้สึกได้อย่างชัดเจน แล้วก็แบบเฮ้ยมันแวบเข้ามาในหัวตอนนี้เลย แต่สิ่งมันก็ยังมีสิ่งที่ผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันยังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ นั่นก็คือ อ่าตัว heel counter ตรงนี้ครับผมยังรู้สึกว่ามันมันยังล็อกส้นเท้าได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังมีแบบสไลด์อยู่นิดๆนิดๆหน่อยๆบ้างก็หักคะแนนนะถ้าเต็มสิบกับไอ้ตรง ตัว heel counter ตรงนี้ผมให้สักแปดนะครับหักคะแนนที่แบบมันยังแบบลื่นๆอยู่ นะครับ ตัวความสบายของ ของการโอบรัดของตัวบริเวณหน้าผ้าอันนี้ก็ค่อนข้างสบายนะครับ ผมใส่เบอร์เก้า ยู เอส คู่นี้ผมก็ใส่ตรงไซส์แล้วก็เหลือปลายเท้าไปประมาณนิ้วโป้งประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนคู่นี้ไซส์ค่อนข้างโอเคเลยครับ ผ้าไม่ได้บีบ มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนวิ่งไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแบบบีบ มันค่อนข้างสบายนะแล้วก็ค่อนข้างให้ตัวนะครับในขณะที่ตอนวิ่งเท้าก็ไม่ได้แบบสไลด์ไม่ได้ไหลไม่ได้ลื่นนะครับล็อก ล็อกเท้าไว้ค่อนข้างดีนะครับตัวเชือกเองนะครับ ผมต้องร้อยถึงรูสุดท้ายนะครับ แล้วก็ยังเหลือเชือกแบบน้อยไปหน่อยดูครับ เหลือน้อยไปหน่อยก็เลยต้องมัดแบบแบบขยักขยักอย่างนี้นะครับ แต่ว่าความเหนียวของเชือกก็ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยไม่หลุดเลยนะครับ ไม่หลุดเลย ข้อดีของมันก็คือพอเวลาปลายมันเหลือน้อยเนี่ย ตัวปลายเชือกมันก็ไม่แกว่งมากใช่ไหมครับ มันก็ไม่หลุดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเหนียวนะครับ เชือกดูธรรมดาแต่ค่อนข้างดีนะครับ ตัวลิ้นรองเท้าเองนะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ย ค่อนข้างสบายมันบุหนานะครับ ค่อนข้างสบาย แรงกดอะไรพวกนี้จากเชือกรองเท้าก็ค่อนข้างน้อยนะครับ รู้สึกค่อนข้างสบาย ความร้อนสะสมของคู่นี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำได้ค่อนข้างดีระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมวิ่งตอนเช้า ไม่ร้อนอบไม่อะไรเลยครับ ตัวพื้น midsole นะครับ พื้น midsole ใช้พื้น สอง ชั้นนะครับ ตัว Flytefoam Flytefoam Propel นะครับ ประกบกัน ก็อย่างที่บอกก็คือการ support แรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับ feeling ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยตอนวิ่งไปเนี่ย ตอนวิ่งจังหวะรองเท้ามันนุ่มเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบยวบลงไปเยอะนะ นุ่มนิดนึง นุ่มลงไปนิดนึง แล้วก็รู้สึกถึงความแน่นของพื้นรองเท้านะครับทำให้แรงเนี่ย ตอนจังหวะยกเท้ามันไม่ได้ไม่ได้สูญเสียแรงไปตอนจังหวะลงเท้าแล้วก็ยกเท้านะครับ ก็ถ่ายเทน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะครับ transition ของแรงได้ค่อนข้างดี ตัวส้นเท้ามีเจลอยู่นิดหน่อยนะครับ ผมลองวิ่งรองเท้าด้วยวิ่งแบบลงส้นด้วยนะครับ ก็เฮ้ยมันรู้สึกสบายนะครับ แล้วก็แรงกระแทกค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ เออ ก่อนหน้านี้ผมใช้ ตัว Asics เมื่อหลายปีที่แล้ว สองสาม ปีที่แล้วนะครับ รุ่นอะไรไม่รู้ ผมจำผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามีคนให้ผมมานะครับ คู่นั้นผมใช้วิ่งได้แบบน้อยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหนัก แต่คู่นี้เนี่ย บอกตามตรงว่าตอนตอนเนี้ยตอนที่ผมถือเนี่ยผมรู้สึกได้ถึงน้ำหนักของคู่นี้นะ แต่พอใส่วิ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย เฮ้ย มันกลับรู้สึกเบานะครับ ไม่ได้รู้สึกหนัก แล้วก็จังหวะทำความเร็วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้เนี่ย มัน มันเป็นภาระต่อการทำความเร็วนะครับ เทียบกันกับ Asics ตัวนี้ที่ผม เพิ่งกลับมาใช้เนี่ยหลังจากที่ไม่ได้ใช้มา สองสาม ปีเนี่ยกับไอตัวนู้นอ่ะผมค่อนข้างประทับใจกับตัวนี้เลยนะครับ หนึ่งคือ น้ำหนักมันเบากว่า สองคือมันทำความเร็วได้ดีแล้วก็ support แรงกระแทก ได้ค่อนข้างดีนะครับ วิ่งได้สนุก smooth มากๆนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมผมถึงต้องกลับมาซื้อคู่นี้ตัว Glideride นะครับเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมเพิ่งหันกลับมาลอง อยากใช้รองเท้าค่ายอื่นดูบ้างนะครับ ที่ผมไม่ได้มีวางขายอยู่บน Runnercart นะ ก็เลยมาไล่ดูหลาย ๆ ค่าย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวตัว Asics Glideride เนี่ยมันมันเพิ่งออกมาได้ไม่นาน แล้วก็รู้สึกได้ว่าตั้งแต่ตัว Evoride Glideride Metaride นะครับ มันเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงของการทำรองเท้าวิ่งของ Asics ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากลอง ตอนแรกจะเอา Nova Blast นะครับ แต่ว่าร้านที่ผมไปร้าน Trihub นะครับ ยังไม่ได้มีจำหน่ายตัว Nova Blast ก็เลยเอาตัว Glideride ตัวนี้มานะครับ อยากลองดูนะครับ แล้วผลที่ได้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจกับรองเท้าวิ่งของ Asics จริงๆ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับ Glideride ตัวนี้เลยเนี่ย โดยรวมนะครับสรุปอีกทีนึงก็คือผมค่อนข้างประทับใจกับตัว Glideride ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ผ้า upper นะครับ ตั้งแต่พื้นรองเท้าทรงรองเท้าการวิ่งแบบเรื่อยๆทำความเร็วค่อนข้างประทับใจหมดเลยนะครับ ก็นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากลองนะครับ ก็สามารถ ไปดูได้ได้นะครับที่ร้าน Trihub นะครับ ทางร้านมีแถมตัวถุงผ้าไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นใหม่นะครับ เข้าใจว่าของแถมก็ยังมีจำนวนจำกัดนะครับ และฝากไว้เรื่องหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับผมอัดอยู่ เป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ เฮ้ยอยากออกมาวิ่งจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้หาที่ที่คือถ้าอยู่ในหมู่บ้านอันนี้วิ่งได้นะครับ ที่ไม่มีคนส่วนตัวของผมเองผมอยู่ที่ปากน้ำชุมพรนะครับ ผมก็ออกมาวิ่งที่ไม่มีคนเหมือนกัน ออกมาจากตัวชุมชนเนี่ยประมาณ สิบสี่ กิโล ตรงนี้เนี่ยผมมาวิ่งตั้งแต่หกโมงนะครับ เส้นที่ผมวิ่งเนี่ยไม่มีคนสวนเลยนะครับ มีแค่แบบรถ ที่ขับผ่านไปผ่านมาน้อยมากๆนะครับ ก็ผมก็พยายาม แล้วก็ตอนขับรถออกมาก็คือ ขับออกมา แล้วก็มาจอด ไม่ได้แวะพักที่ไหนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้มีการแวะพักที่ไหน ไม่ได้ไม่ได้แบบไป ไปสัมผัส ของสาธารณะอะไรมากนะครับ ตอนวิ่งนอกจากเนี่ยมามานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ วิ่งที่ที่ไม่มีคนนะครับ ถ้าเกิดว่าทำได้สามข้อนี้ก็ผมว่าก็ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับการวิ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ช่วงนี้ไม่ ไม่ได้มีสถานที่แบบนี้เนี่ยก็อยากแนะนำให้ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านกันนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดโควิดนะครับผม ก็สำหรับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้ก็คืออยากให้กำลังใจนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็ บุคคลที่ได้รับผลกระทบจาก การโควิดระบาดนะครับ ทั้งเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเอง เรื่องของบางคนตกงานนะครับ ก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้ผ่านช่วงนี้กันไปให้ได้นะครับ ส่วนตัวของพวกเราเองชาว Runnercart นะครับ เราก็ พวกเราก็มีกำลังใจเต็มเปี่ยมนะครับ แล้วก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ สู้ไปด้วยกันครับ เราต้องผ่านไปได้สักวันหนึ่งนะครับ แล้วเรื่องนี้ก็จะผ่านไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า